สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบ นะคะ มาเจอกับไนท์สวีเดนอีกครั้งนะคะ นี่ตอนเช้าอุณหภูมิประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาค่ะ ช่วงนี้สวีเดนน่ะหนาวแล้ว ตอนกลางคืนหนาวติดลบแล้วค่ะ เช้ามาหญ้าบริเวณหญ้าบริเวณบ้านเนี่ยเป็นน้ำแข็งแล้ว วันนี้ก็เข้าป่ากันอีกค่ะ โน่ หมอก หมอกลง ไปดูกันเลยค่ะวันนี้ว่าไนท์จะได้เห็ดอะไรบ้าง ไปแลกกันเลยนะวันนี้ว่าไนท์ได้เห็ดอะไรมั่งแล้วนะ ไปชมกันเลยค่ะ ขี่รถทีบไป ไป ได้มาถึงป่าแล้วค่ะ ได้ ได้ลองแวะ ลองแวะเข้าป่าใกล้ๆกับที่ไนท์เคยได้เห็ดเยอะๆนะคะ ก่อนอื่นไนท์ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกติดตาม ทุกคอมเมนต์นะคะ ไนท์จะตอบทุกคอมเมนต์ ถ้าไนท์อ่ะเห็นนะคะ บางคอมเมนต์ไนท์ก็ไม่ได้ตอบแต่ไนท์ก็กดถูกใจแล้วก็กดหัวใจให้นะคะ ไนท์จะนำคำติชมของทุกคอมเมนต์มาปรับปรุง แก้ไขนะคะ เพราะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งว่าไนท์แพนกล้องเร็วเกินไป วันนี้ไนท์จะพยายามหมุนกล้องให้ช้าลงนะคะ ไนท์ก็พยายามทำคลิป การเก็บเห็ด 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 ให้ทุกคนได้สนุกสนานนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ไปแลกกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ในอีเก็บเห็ดได้มั้งนะ ถ้าในทำคลิปไม่ถูกใจหรือไม่ดีก็ฝากติชมได้นะคะ ในยินดีรับฟัง ไปไปเลยเลย ตอนนี้ไนท์ก็มาถึงป่าป่าเห็ดผาเก่านะคะเนี่ย ที่เห็ดผึ้งหวานเยอะๆ นี่ตอนนี้ไนท์ก็มาเจอเห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกแล้วนะคะ ได้หรือเปล่าเห็ดผึ้งหวานดอกแรกของวันนี้ค่ะ อุ๊ย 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 สองดอก น้องเขาขึ้นไม่ได้ โอ้ย โอ้ ติดรากเลยโอ้โหดูดูน้องเขาสิ ติดรากไม้ขึ้นไม่ได้หมานหมานค่ะ เห็ดผึ้งหวานสวีเดน ตรงโน้นอีก ตรงโน้นอีกสองดอกนะ น่าจะจะจะพยายามช้าๆนะคะวันนี้ จะไม่รีบ นี่ นี่หันมาทางนี้อีกหนึ่งดอกเอ๊ะเอาดอกนั้นแก่แล้วเห็นแต่ม่วงนี่เอาดอกนี้ก่อนอืมดอกอีกดอกแก่แล้วไอ้นั่นขึ้นขึ้นรานี่มาเอาดอกนี้นี่นี่แต่ข้าข้าไม่ค่อยนี่ขาไม่ค่อยแน่นนี่อีกดอกมาลองตัดค่ากันดูค่ะ Tack. ตอนนี้ในป่าเย็นมาก หนาว โอ้ย เป็นหนาว เอาไว้นี่ นี่ได้แต่หัว โอ้ย ดู เป็นหนอน เอาไม่ได้ นี่ ตรงทางเดินอีกหนึ่งดอก เห็ดผึ้งหวาน ขาวมากดอกนี้ ขาวจั๊วะ สวยงามค่ะ แน่ แก่แน่เลย โอ้ย ขอโทษนะคะถ้ากล้องสั่นมุดป่า อ๋อ อันนี้แก่แล้วไว้นี่ นะ ตรงนั้นอีกหนึ่งดอก แต่นั่นก็ไม่เอานะ เพราะมัน มันอยู่แคกับแอดผิดค่ะ ถ้าอยู่แคกับแอดผิดเกินนั่นก็ไม่เก็บเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ไปหา หาต่อค่ะ เห็ดผึ้งหวานสองดอกค่ะ เชื่อละ ดอกนี้น่าจะได้ มีนะครับวันนี้แต่ไม่ค่อยเยอะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ อยู่ใต้มอส โอ้ย น่าจะไม่ได้แล้ว นี่อีกดอก ดอกนี้ก็ไม่สวย นะ เห็นแต่หัว นี่เห็ดผึ้งหวานสวีเดน จะได้ปะ เห็ดผึ้งหวานขึ้นเร็วมากเลยนะเนี่ยขนาดสองวันเองนะเนี่ย นายเพิ่งเก็บ โอ้ สุดยอดค่ะดอกนี้ อีกดอก ใกล้ๆกันค่ะ แกะแขกันค่ะสุดยอดเลยแล้วค่ะวันนี้ นึกว่าไม่มี นึกว่าไม่มีเห็ดแล้ววันนี้ นี่ นี่ โอ้ ดอกนี้สวยอ่ะขาวๆมีเจ้าของนะ ในข่อยตัดขายเฮ็ดเนาะ ไปหาต่อค่ะ นี่นี่ เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย โอ้ยดอกขาว จั๊วเลย ฟังเสียง วันนี้ถ่ายคลิปเป็นยังไงไม่รู้เกร็งๆไงไม่รู้ เหมือนเหมือนไม่ไม่เหมือนตัวเองเลยกลัวมันจะ หมุนกล้องเร็ว ถ้ายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยด้วยนะ ถ้านายหมุนกล้องเร็วไป นายจะค่อยๆปรับปรุงอ่ะ นี่ ได้มาครึ่งถัง เจออีกดอกค่ะเห็ดผึ้งหวาน นี่ แหว่งไปแล้วโอ้ยเจ้าของ โอ้ยเจ้าของไม่ยอมไป หาต่อค่ะไปเนาะ รอยทากกินไปแล้วเน่าแล้ว มันก็ขึ้นเร็วเหมือนกันนะไอ้ที่แก่ก็ยังไม่แก่เต็มที่ ไอ้ที่ขึ้นใหม่ก็ขึ้นใหม่มาเยอะอยู่ หาต่อค่ะนะ ตรงนู้นตรงนู้นสองดอก แต่อยู่ใกล้กับเห็ดพิษอ่าให้เขาไม่ไปเก็บนะ ปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้น นี่นะคะบรรยากาศรอบๆป่าเก่า แต่วันนี้ไม่ค่อยปังๆเท่าไหร่ แต่ก็พอมีอยู่ค่ะ หาต่อค่ะ นี่หนึ่งดอก ข้างทาง อ่อนๆอ้อๆ อุ้ยอุ้ยเจ้าของ ขาวนะ สวยงามค่ะ ดอกขนาดนี้น่ากิน อ่อนๆหาต่อค่ะ เนาะ หนึ่งดอกสองดอก เห็นไหมคะ ร้อยดอกนี้น่าจะแก่แล้วแหละ ดอกนี้ล่ะ อืมแบ่งไหม นี่มาเจออีกแล้วค่ะโอ้ย นี่แก่ หมุนช้าๆนี่ดอกนี้ ไม่มีเจ้าของ แล้วก็อีกดอก สองดอก โอ้ย แก่อีกแล้ว อืม อันนั้นก็แก่อีกแล้ว ไม่ทันค่ะ เห็ดผึ้งหวานเหมือนจะวายเลยนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีแล้ว ปกติเนี่ย เมื่อสองสามวันที่แล้วอ่ะ นายได้สองถังแล้วนะ ถ้ามาป่านเนี้ย ตอนนี้ยังได้ครึ่งถังแล้วค่ะ หาต่อค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวานมีดอกแล้วครับทุกคน นี่ โดดเด่นอยู่เลยค่ะ อืม แหว่งไปแล้ว โอเคอยู่ค่ะ นี่ยังมีอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน นี่ โอ้อ่อนๆเลยอีกดอกนึง ถ่ายรูปก่อน นี่ ถ่ายรูปคู่น้องแล้ว นี่นะคะ อ่อนๆ อืม แล้วก็อีกดอกนึง นี่ สวยงามค่ะ อ่อนๆ ตรงโน้นอีกดอกว่ะ ไม่แก่แล้ว นี่ใช่ อ่า อันนี้บุญซบนะคะ เห็ดผึ้งคอรัสอะไรก็ไม่เอาค่ะ ตรงโน้นแก่หรือเปล่า โอ้ย ยังได้อยู่ค่ะ อืม ขายังขาวอยู่ นี่ เห็ดผึ้งหวานก็ยังมีอยู่นะ โอ้ยดอกนี้ดูขาดิ แก่แล้ว อืม ก็ยังมีให้เก็บอยู่นะ นี่ สามดอกค่ะตรงนั้น ไอ้นน เห็ดผึ้งคอรัส อันนี้แก่เท่าแล้ว ดอกใหญ่มาก ดอกนี้ได้ อืม ดอกนี้แก่แล้ว สี่ดอกอยู่นะ นี่ค่ะ อัปเดต ก็ได้อยู่นะ เกือบหนึ่งถังอยู่นะ นายคิดว่าจะไม่มี ก็พอได้เก็บอยู่ค่ะ ไปหาต่ออีกค่ะ วันนี้ไม่มีแสงแดดเลย ไปหาต่อเลยค่ะ นี่ โอ้ย มีเจ้าของ ตรงนี้สองดอก นั่น นั่น อีกหนึ่งดอก ใช่หรือเปล่า โอ้ย ใช่จริงๆด้วย สวยงามค่ะดอกนี้ อ้วน อืม สวยงามค่ะ เนื้อแน่นด้วยค่ะ นี่ โอ้ย เป็นหนอนนิดหน่อย โอเคอยู่ค่ะ สวยงามอยู่ นี่ นี่ก็สวยงามนะคะ เห็ดพิษ ดูสิ นี่ก็เห็ดพิษ โอ้ย สวยงามอยู่นะ กินถึงตายนะคะเนี่ย อย่าไปยุ่งนะคะ นี่ แหว่งหัวแหว่งแล้วก็ได้อยู่ ได้อยู่ ตรงนั้นอีกดอก ใกล้ๆกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปซะแล้ว ไม่ได้ ไว้นี่ นี่นะคะ ผลงานวันนี้ช่วงเช้า ถึงไม่มากก็ได้ถังหนึ่งอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไนท์สวีเดนด้วยนะคะ ไนท์จะพยายามปรับปรุงคลิปให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อเสนอความสนุกในการเก็บเห็ดต่างแดนให้ทุกคน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ